สวัสดีครับ ผม point เป็นที่ปรึกษาสุขภาพจิต คลิปนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการเลี้ยงลูกให้โตขึ้นมาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งและเสถียรภาพทางจิตใจ คนที่รู้จักคุณค่าของตนเอง และมีความเชื่อมั่นที่แท้จริง ซึ่งไม่ทำให้เขาเป็นคนที่หลุดไปเป็นคนหยิ่งยโส หรือคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น แต่เป็นคนที่เชื่อมั่นจากพื้นฐานของการรู้จักคุณค่าของตัวเอง ผมขอยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ แน่นอนเวลาเราเลี้ยงดูลูกเราก็หวังดี และอยากให้ลูกของเราโตมาเป็นคนที่ดี เป็นพลเมือง เป็นคนในสังคมที่ดี ซึ่งเข้าใจได้นะครับ แต่ผมยกตัวอย่าง case study ละกันเวลาเราอาจจะเผลอสอนหรือถ่ายทอดให้ลูกกลับกลายเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นหรือกลัวการโดนตัดสิน แต่ทั้งที่เราไม่ตั้งใจ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราอุตส่าห์ส่งเลี้ยงเขาอย่างดี ส่งเขาไปโรงเรียนดี take care ดูแลเอาใจใส่ทุกอย่าง แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แน่นอนครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่เรียนรู้กันผ่านตัวอย่างคนอื่น ดังนั้นสิ่งที่เราจะพบเจอข้อแรกคือว่าหากอยากเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่เข้มแข็ง มีความนิ่งทางจิตใจ เราเองต้องเป็นคนคนนั้น เป็นตัวอย่างสิ่งนั้นให้ลูกเห็นให้ได้ก่อน คุณว่าไหม ดังนั้นสมมุติว่าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วตัวคุณเองอาจจะแคร์ความคิดคนอื่นมากเกินไป พูดง่ายๆคือหากคุณกลัวการโดนตัดสิน คุณมักจะฉายความกลัวนี้ใส่ลูกตัวเองในทางที่คุณไม่รู้ตัวและไม่ตั้งใจ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณจะไปงานเลี้ยงนะครับ ไปงานเลี้ยงของญาติผู้ใหญ่ หรือของเพื่อน หรือของคนคนอื่น ซึ่งเป็นคนที่มีสถานะทางสังคม แล้วคุณอาจจะเกรงใจเขานะ คุณก็พาลูกไป ต้องบังคับให้ลูกแต่งตัวดีทุกอย่างทุกอย่างต้องเป๊ะหมด ต้องมีมารยาทดี ต้องมีพฤติกรรมที่เหมาะสม ต้องรู้จักกาลเทศะไหว้เขาเป็นระเบียบทุกอย่าง ทั้งทที่ในสภาวะปกติเวลาอยู่บ้านเราอาจจะเป็นกันเองมากกว่านะครับ แล้วหากคุณในตัวอย่างนี้หากพ่อแม่คนนั้นกลัวการโดนตัดสิน เขามักจะฉายความกลัวนี้ใส่ลูกตัวเองผ่านการบังคับให้ลูกเป็นเด็กน่ารัก perfect นะครับ เพราะคุณพ่อคุณแม่กลัวว่าผู้ใหญ่คนอื่น ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนของเขาหรือคนที่เขากำลังไปพบปะในงานเลี้ยงนั้นเนี่ย เขากลัวว่าจะโดนตัดสินว่าเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี นี่คือตัวอย่างของการสื่อหรือถ่ายทอดมรดกทางปมจากรุ่นก่อนไปสู่รุ่นต่อไปคุณพอเก็ตภาพเนอะนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งคืออ่าเวลาคุณพ่อคุณแม่อาจจะกลัวโดนตัดสิน เขาจึงเป็นคนที่มักจะตัดสินลูกตัวเองมาก ผิดปกติด้วยซ้ำเพราะอะไร เพราะเขาต้องการให้ลูกเป็นเด็ก perfect เป๊ะๆ จะได้เป็นตัวอย่างของเด็กดีให้คนอื่นเห็นได้ แต่การบังคับลูกเจ้ากี้เจ้าการแบบนี้ มันถูกสื่อออกมาในทางที่ลูกรู้สึกว่าเขากำลังโดนตัดสินอยู่ หรือเขากำลังรู้สึกว่าความรักที่พ่อแม่มีต่อเขาเป็นความรักที่มีเงื่อนไข นี่อันตรายมากนะครับ เด็กมีสิทธิ์ที่จะเข้าใจหรือตีความว่าความรักที่เขาได้รับจากคุณพ่อคุณแม่เป็นความรักที่มีเงื่อนไข เพราะเขาถูกเทรน หรือเขาถูกเหมือนกับถูก ส่งข้อความตลอดเวลาว่าเขาต้องทำตัวแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ป้าหรือม้า จึงจะพอใจได้ จึงจะไม่ดุไม่ว่าเขาได้ จึงจะอยู่ในบ้านที่สงบสุขได้ ผมยกตัวอย่างนี้ละกันนะครับ เวลาเราอยู่กับ คนคนหนึ่ง แล้วเรา รู้สึกสบายใจเวลาอยู่ใกล้ตัวเขา เรารู้สึกว่าเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัย เสมือนกับว่าเราพร้อมที่จะไปขอคำปรึกษาจากเขาด้วยครับด้วยซ้ำ เราพร้อมที่จะแชร์ สิ่งที่เราอาจจะอายในใจตัวเองนะครับ ความลับต่างๆในตนเองเพื่อขอคำปรึกษาจากเขาด้วยซ้ำ คนคนนั้นต้องมี คุณลักษณะหรือลักษณะนิสัยหรือบุคลิกหรือคุณสมบัติอย่างไร จึงจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเข้าไปหาเขาเพื่อขอคำแนะนำ แน่นอนครับเราต้องรู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มอบพื้นที่ความปลอดภัยให้ได้ เขาไม่ตัดสินเรา เขาใช้ความรักและความเข้าใจเป็นที่นำเป็นที่ตั้ง ที่สำคัญเรารู้สึกว่าเขาใจกว้างใจเปิด พร้อมที่จะฟังความคิดหรือวิธีคิดหรือวิธีดำเนินชีวิตที่แตกต่างไปจากตัวเขาเอง เขาไม่ได้ ให้ความสำคัญว่าคุณต้องคิดและดำเนินชีวิตเหมือนเขา เขาใจกว้างพอที่จะ ฟังวิธีคิดและวิธีเลือกดำเนินชีวิตของคุณ ในทางคล้ายกัน หากเราอยากเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่เข้มแข็ง เราต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัย ให้เขาศึกษาตนเองได้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งรวมถึงการยอมรับว่าขบวนการเรียนรู้ รวมถึงการที่มีวันที่เราอาจจะเดินผิดพลาดบ้าง แต่หากเราใช้ความรักความเมตตาเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ความกลัวหรือปมของตัวเอง หรือความต้องการหรือคาดหวังของตัวเองเป็นที่ตั้งนะฮะ หากเราหากเราใช้ความรักและความเข้าใจเป็นที่ตั้ง เราจะพบว่าเราจะมีทางไกด์และสอนให้ลูกทำความเข้าใจในอารมณ์และความรู้สึกและความคิดของตัวเอง แล้วหากเราเข้าใจตนเองแน่นอนครับ เราก็คงเลือกทางเดินชีวิตที่สง่างามมากกว่าโดยธรรมชาติ แม้ทางเลือกนั้น คนที่เป็นพ่อคุณแม่อาจจะไม่เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สำคัญมันคือการปลูกฝังและติดอาวุธ ปัญญา สติปัญญาให้กับลูก แต่อย่างที่ผมบอก หากอยากเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจ มีเสถียรภาพภายใน เป็นคนที่ใจกว้าง มีความรักในหัวใจ เราต้องเป็นตัวอย่างสิ่งนั้นให้เขาเห็นให้ได้ก่อน เพราะมนุษย์ไม่ได้เรียนรู้ผ่านคำพูดคำสอน แต่มนุษย์เรียนรู้ผ่านตัวอย่างและประสบการณ์ ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ